แล้วรอเล่าเพราะแต่รอ ได้เปิดแล้ววันนี้
ครับ
ก็จริงๆแล้วเกือบจะไม่ได้จัดแล้วค่ะ
ก็
จริงๆแล้วจัดตั้งแต่วันที่ สี่ ที่พารากอน แล้วก็วันนี้ก็เลยได้ได้เลิกดีก็เลยมาจัดที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มา support พวกเรานะคะกับ
ขอบคุณมากครับผม
DEANE'S DYNASTY ค่ะ
ขอบคุณครับ
ซีซั่นแรก teaser
เย้ก็
ดี นะคะดีดีดีค่ะ
สนุกสนุกสนุกนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็แล้วก็แล้วก็ชื่นชมนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเรามันก็ดีจัดตอนหลังก็ดีแล้วเพราะมันมัน
ใช่
on air ไปแล้วทั้งทั้งแปด episode แล้วก็ได้ดูกันเต็มที่เลย ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ทั้งทั้งแปด
ใช่ ใช
อี พีทีเดียว
่
เอช บีโอ Go
รวดเลย
ใช่
ค่ะ
เนี่ย
ทาง เอช บี โอ แล้วก็ เอช บี โอ Go ก็คือดูได้รวดเดียวไม่ต้องมานั่งรอว่า
รวดเดียว
อ่า
แบบเอ้ย episode หน้าจะมาเมื่อไหร่นี้มีครบแล้วค่ะ
ใจร้อนไม่ต้องรอแล้ว
อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนครั้งแรกของประเทศไทยด้วยใช่ไหมที่แบบ
ที่เป็นเรียลิตี้แบบครอบครัวเนอะแบบแบบ
ใช่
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 คือแต่ก่อนเราก็จะดูแต่ของเมืองนอกที่แบบเป็นครอบครัวตรงนู้นคนนี้อะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับชีวิตเขาก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำเอง
เออ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของแบบบ้านเราที่ได้ทำกันอะไรเงี้ย ก็ไม่เคยมีอะไรให้ให้ดูแบบนี้มาก่อน เราก็เหมือนเป็นเป็น case study ด้วยก็ก็แปลได้อะคือแบบไม่เคยทำ
ลองผิดลองถูกเหมือนกัน
ลองผิดลองถูกแล้วก็เป็นการแบบถ่ายทำที่เราไม่เคยเห็นการทำงานมาก่อน แต่วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าแบบโอ้มันเป็น production ที่ใหญ่จริง ๆ มีกล้องหนังสามตัว มีแบบทีมงานเยอะมากเวลาถ่ายทำเนี่ยค่ะ อยู่กับเรามาเป็นเป็นปี
ปีกว่านะ
แต่โปรเจกต์นี้ใช้เวลาไปทั้งหมด สาม ปีเต็มๆ กว่าจะได้มา on air ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวมีเพื่อนด้วย
ใช
ถูก่
ต้องขอบคุณมากเลย
อันนี้ก็แบบครอบครัวแหละค่ะ
แอลินดีนค่ะ
เออจริง
แอรินดี
พลอยเฌอมาลย์ดีน
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยก่อนจะนามสกุลนี้ต้อง
หยุดหยุด
ไม่มีไม่มีน้องชายนะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่มีน้องชายนะ
เอาไม่เอาค่ะเมียพี่แมท
แต่ว่าสีสีสันนั่นหนึ่งก็คือเรื่องการตีกันน่ะเออแบบคอนฟ
ค่ะ
lict ในเรื่องยังไงบ้างคะ
เอาคนนี้แหละ คนนี้เป็นหลักเลย
อะไรไม่ได
คนนี้ตีกันทุกคน
้ เอ่อฮอร์โมนแปรปรวนนิดนึงนะคะท้องลูกคนที่สามค่ะ
ได้หรอ
ไม่หรอกก็มันก็มีเรื่องราวที่เขาอยู่กับเรามาเป็นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่กับเราในคือถ้าเราเคยดูเหมือนช่อง YouTube ของเราอย่างเงี้ยก็จะเห็นแต่สิ่งที่แบบถ่ายเออมันคัดมาแล้ว
คัดมันแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยเขาอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอยู่มาเป็นปี เพราะฉะนั้นจะเห็นทุกรอบแบบทุกทุกสิ่งอย่างในชีวิตเราตั้งแต่
ทุกอารมณ์เลย
อ่าทุกอารมณ์เลยทะเลาะกันร้องไห้ดีใจผ่าน moment ที่สำคัญสำคัญในชีวิตของพวกเรา
ไม่แล้วขอขอเสริมนิดนึงพอมันเป็นเรียลิตี้อ่ะพอเราใช้ชีวิตจริงสมมติว่าแอร์มีเรื่องกับเดียแอร์ก็จะส่งไลน์หรือส่งเท็กซ์หาเดียอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้แสดงออกมาให้คนเห็นพอมันเป็นเรียลิตี้ปุ๊บทุกอย่างมันต้องออกมาคุยมานั่งมาเจอแล้วพูดออกมาเป็นคำพูดมันถึงจะเป็นเรื่องราวได้มันก็เลยจะเป็นอีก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  way หนึ่งใช่
ก็เอาเป็นว่าเราจะรู้ว่าเขาพูดลับหลังเราว่าอะไรอะคะ
แล้วพลอยนะคะเป็นไงได้ร่วมโปรเจกต์นี้แบบว่าโอ้โห ได้ร่วม
ฮะ
ได้ร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะแบบระดับโลกเลยนะ
ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้มาตั้งนานแล้ว
นานแล้ว
เราเป็น family กันตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบว่าเล่นละครเรื่องระบำดวงดาว
ใช่
แล้วก็แบบรู้จักกันคือตบกันสามคนจะเป็นเพื่อน
ใช่ถีบกันตกน้ำทุกคน
อ่า
ตบกันที่เราจนทุกวันนี้เป็นเพื่อนรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่ทราบเพราะว่า พวกเราก็ไม่ได้แบบโพสตลอดเวลาเนอะเป็นคนแบบนานๆที่จะโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดียเขาก็มีโปรเจกต์นี้เข้ามาเขาก็นึกถึงพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยต้องมานะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเขาก็เป็นคนแบบทุกคนก็รู้ว่าพลอยห่วงชีวิตส่วนตัวไงว่าเออยังไงเดียเราไม่ค่อยมีเรื่องราวเลยไม่เป็นไรเจ๊มาเหอะมาเหอะมาจอยมาจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ยินดีมากยินดีมากค่ะ ใช่ค่ะ ตบกันในละคร
ใช่
ตบในละครใช่ค่ะเรื่องละครดวงดาวแบบละครแบบว่าเมื่อนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็แบบเป็นเพื่อนรักกันเลยค่ะ
ซีซั่นแรกยังเผ็ดขนาดนี้แล้ว ถ้าซีซั่นสองอะครับมันจะแซ่บขนาดไหน
อันนี้ก็ต้องคอยโชว์
อันนี้ก็ต้องคอยดูว่ามันจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะก็อ่า
ค่ะใช่ทุกคนก็ต้องให้กระแสเยอะๆเนอะมาดูเยอะๆจะได้มีซีซั่น
ต้องไปดูกันเยอะๆนะคะ เอ
ถ้า
สอง
อ
ถ้าทุกคนเชียร์เยอะๆมันก็จะมี
ใช่
ใช่
ค่ะ
ถ้าอยากดูอีกเนาะ
ก็คือครบรสมีฮาด้วย
มีมีมีฮามี
มีฮา มีฮาทุกวันแหละมีฮาทุกวัน
พ่อละฮาสุด
พลอยว่ามัน
<laughs> อืม
พลอยว่ามันเหมือนแบบ เหมือนการดูละครที่แบบมันเป็นมันเป็นสคริปต์จริงอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่เป็นละละครเนี่ยมันก็มีการเขียนสคริปต์ขึ้นมาแต่อันนี้มันคือเป็นเรื่องจริงที่
เออ
ใช่
มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ของแต่ละเวลาที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้นจริงๆช่วงชีวิตของเราคือเราจะไม่ได้มีการออกแบบหรือเป็นสคริปต์หรืออะไรแต่ว่าเขาเรียกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้
ใช่ ช่วงช่วงชีวิตของเราจริงๆจริง
real เท่านั้น
ยค่ะ
real เท่านั้น
แล้วพวกแล้วอย่างที่ทุกคนทราบว่าอย่างแบบ like ถ้าทุกคนติดตาม Daily Dean ใช่ไหมคะชีวิตเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว จริงๆชีวิตแอร์มันก็ไม่ธรรมดา
ๆผ่านค่ะ
แต่อันนี้ได้เห็นเยอะกว่า
เออใช
เออแต่อันนี้มันคือ่ได้เห็นชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วให้ฝากติดตามเลยค่ะทั้งแปดอี
ค่ะ
พี ยังไงบ้าง
อ่า
ช่องทาง
อ่าพ่อพ่อพ่อฝาก
ครับผมก็ ตอนนี้ on air ทุก episode แล้วฮะทั้งทั้งแปด อี พี ก็ไปดูย้อนหลังได้ฮะที่ เอช บี โอ Go แล้วก็ เอช บี โอ นะครับผม
อ่าก็ติดตามได้ทั้งหมดเลยเนาะ
อย่าลืมอย่าลืมดูนะฮะเรื่องราวความ real ของของพวกเราความบ้าความฮาต่างๆ ก็อยู่ในนั้นครบเครื่องเลย
กับ DEANE'S DYNASTY ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ระบำดวงดาวกี่ปีนะ